สวัสดีจ้าวันนี้มาพบมาพอกับไก่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องวันนี้ไก่พามากิน ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ดองจ้ะพี่น้อง อันเป็นสีอันดำๆแบบนี้ไก่ใส่อัน ซีอิ๊วดำน้ำได้จ้ะซีอิ๊วดำหน่อยนึงเพิ่มสีสัน ความมักความมัก ความชอบบ่มีไข่ดาวจ้ะไม่มีไข่ดาว กินง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> มามาจะโอ้ยแดด แดดคือซองแถมมื้อนี้แดด พี่น้องแดดดีดีแต่ว่าลมแฮง อากาศหนาวอืม ของมากแล้วพี่น้องให้หน่อไม้ส้มเนี่ย มาจ้ะ ขัวแห้งๆพี่น้อง หิวข้าว หัวกระเซาะกระเซิงลมแห้ง ได้ออกไปอืมข้างนอกไปซอยตะอ่อนแล้วใส่อืม ใส่หลอดตะปูน อ่ารถเกียรหิมะนะพี่น้อง เตรียม เตรียมตัวจะหนาวแล้ว <laughs> โอ้แซ่บ เมืองเจ้าทุกคน แซ่บแฮง พริกชี้ฟ้า บ่มีถั่ว อืม ผัดกะเพราไก่มักใส่อันหน่อไม้ตัวพี่น้อง ถ้าใส่ถ้ามีหน่อไม้ใส่นี่ไก่สิเน้นหน่อไม้ได้ก็บ่ค่อยเน้นหมู หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆ ผัดกะเพราแห้งๆราดข้าว แมงวันบ่ ไปใส่บุกมันนี่พุ่นแล้วอยู่ หน้าต่าง อืมพุ่นน่ะ เราบ่มักไก่เพราะว่าเราบ่ได้กินปลาร้า แมงวัน <laughs> ทุกเที่ยนี่ถ้าตำเมนูตำเนี่ยโอ้ย มาดีครับอืม แดดดีดีแต่อากาศหนาว ลมแห้งข้างนอก ออกไปข้างนอกต้องได้ใส่หมวกด้วยจ้ะ หนาวเย็นเข้าสมองเขาพุ่นได้พี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> ผัดหน่อไม้ถุงหนึ่ง เหลืออีกอยู่เด้อจ้ะ แล้วจะกินมื้อแลง อืม ช่วงนี้ อากาศช่วงนี้ แปดโมงเพิ่งจะสว่างนะจ๊ะ อากาศช่วงนี้ <laughs> เจ็ดโมง <coughs> เจ็ดโมงนี่ยังมืดอึคือได้คือยามมื้อคืนบ้านเฮาล่ะ หัวกระเซาะกระเซิง ลม ใส่หมวก อืม แบบ มาลงโปงเปง แกสิได้ <coughs> ช่วงนี้ก็สิยากอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าเริ่ม เริ่มเก็บของอ่าอีหยังรอบบ้านแล้ว แล้วบัดนี้อันต้นไม้ต้นดอกไม้ข้างบ้านน่ะพี่น้องก็ก็ สิเริ่มเอาเลื่อยไปตัดให้สั้น เพราะว่าปีหน้าน่ะถ้าเขาขึ้นมาน่ะเขาจะได้ขึ้นมางามถ้าเขาบ่ตัดอันเก่าก็สิแห้งอันใหม่ก็สิขึ้นมา อ่ามันตัดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าบางเที่ยน่ะพอหิมะหมดปั๊บ เอ่อฮอดเวลาเขาขึ้นเขาขึ้น โอ้ยขอโทษพี่น้องอันฮอดเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นโลดเด้บางเทื่อน่ะเห็นยังยังมีหิมะแบบน้อยๆบางๆอยู่พวกดอกไม้เป็นหัวที่ขึ้นทุกปีแหมพี่น้องถ้าสมมติว่าเอ่อเข้าหน้าหนาวเราก็ก็สิตัด ตัดให้จำดินเลยเวลานั่นเขาแทงนอขึ้นน่ะเขาสิตัดบ่ได้ ไอ้พวกกิ่งพวกก้านมันน่ะเหนียวเหนียวเด้พี่น้องไอ้ดอกไม้ ที่อยู่ข้างบ้านใกล้นะแล้วก็อยู่หน้าบ้านนะ ถ้าเขาไปตัดตอนที่ปีหน้าดอกไม้แทงนอขึ้น ตัดยากเพราะว่า ย่านไปตัดถึงไอ้นอที่มันกำลังแทงขึ้นแหมพี่น้อง มันก็บ่งามแต่ว่าถ้าเขาตัดไว้แต่ตอนนี้นี่ ปีหน้าขึ้นมานี่นอกักซากงามพี่น้อง หญ้าก็สิได้ตัดอีกรอบนึงอยู่เมืองลักษณะเพราะว่า อากาศหนาวอยู่แต่ว่ามันแดด หญ้าก็ขึ้นยาวไว้ไว้ สิได้ตัดหญ้าอีกรอบนึง แต่ว่าถ้าเริ่มเป็นน้ำแข็งเราหญ้าเขาก็บ่ใหญ่แต่ว่านี่ก็บางมื้อก็แดดบางมื้อก็ เป็นน้ำแข็งแต่ว่าหญ้าเขาสูงใหญ่ สูงยาวอยู่ก็สิได้ตัด ตักเข้ามาหลายพวก เดี๋ยวสิได้เอา ผัดกะเพราราดอีกพี่น้องข้าวยังเหลืออยู่ อืมแซ่บ นี่ก็สิ ตักราดอีก อืม คลิปนี้ก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พากินพาแซ่บเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ